ใส่หน้ากูทำไม
โอ้ยฮ้อน
เป็นไงสดชื่นไหม
สดชื่นสิครับ
คืออันเนี้ยนะกูตั้งใจให้มึงไปซื้อแล้วมาแช่เย็นไว้ให้กูดื่มไม่ใช่ว่ามึงเอามาดื่มเอง
โอ้แต่ขวดนี้กูซื้อมาดื่มเอง
โอ้ เอาแล้วทำไมไม่บอกกูแต่ทีแรกกูจะได้ไม่ต้องอายคนอื่นเขา โทษ
ยกมือไหว้สวยๆด้วย
มันลูกน้องกู เฮ้ยบอก
ฮะ
ไหนๆเมียมึงก็ลาออกไปแล้วนะ ทีนี้พี่หมอก็ต้องรับเลขาคนใหม่ป่ะเอางี้เรามาขอโหวตกันไหมโหวตเลขาในแบบที่เราอยากได้อะโอเคป่ะ
ขอสักสองทีทีแรกก่อนนะนี่อีอไม่ใช่เมียกูทีสองนะ มันมีบริษัทไหนวะที่พนักงานช่วยกันโหวตหาเลขาให้เจ้านายเนี่ย
ไอ้วอกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ด้วยมันต้องมีคนเริ่มต้นอยู่เสมออ่ะเอาง่ายๆอย่างอาชีพหมอนวดอ่ะ ถ้าไม่มีคนเริ่มทำแต่ทีแรกทุกวันนี้จะมีหมอนวดไว้บริการพวกเราไหม
ก็จริงนะครับพี่น้องครับ
เฮ้ย เรามาขอพี่หมอกันปะ มาขอโหวตเลขาในแบบที่เราอยากได้เอาปะ
ก็ดีนะครับพี่น้องครับว่ายุคนี้เป็นยุคประชาธิปไตยอะไรก็ต้องโหวตถ้ากูเลือกได้นะเลขาคนใหม่พี่หมอเนี่ยกูอยากได้สไตล์เพื่อชีวิตพี่น้องครับ
ส่วนของกูนะต้องการแบบ นี่เลยชุดขาวเลย เว้านิดๆเซ็กซี่หน่อยๆเวลาทำงานทั้งวันนะเว้ยถ้าเกิดกูง่วงเสร็จปั๊บกูหันไปเสร็จปั๊บตากูจะตื่น หรือไม่ก็ต้องแบบนี้เลยนี่ สั้นๆแบบนี้จะลุกจะนั่งได้ลุ้นทั้งวันเลยมึง เอ้ยมาใหม่อีกแล้ว โอ้โห บุบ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 ไหว หรือไม่ก็ต้องแบบนี้เลยเพื่อนไอ้เค้กสั้นๆตุ่มๆครบเครื่อง
เดินมากูนึกว่าฮาร์เลย์
ไอ้บอกแล้วมึงอะ
ไม่อะ
มึง เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วมึงยังติดใจไอ้ออยู่วะ มึงยังรักอยู่ใช่ไหมมึงก็เลยไม่อยากให้อลาออกไป
เออใช่พอใจยังจะได้จบ นี่แล้วไม่มีใครคิดจะสั่งอะไรกินเหรอกูหิวแล้วเนี่ย
อ่ะมึงสั่งตามสบายเลยเดี๋ยวกูมองหาเลขาในแบบที่กูอยากได้ก่อน
ยม ปะแซะ
แปะ
แปะซะ ปะแซะ
ขอโทษค่ะ
ไม่ยกโทษให้ครับ
เราต้องทำยังไงคุณถึงจะยกโทษให้เหรอคะ
บอกชื่อพี่มาก่อนพี่ถึงจะยกโทษให้
ชื่ออิ่มค่ะ
พี่วอกให้อภัยน้องอิ่มนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กูบอกเลยนะคนนี้ห้ามใครจีบแล้วกูจองเนี่ยแม่ของลูกกูเลยเนี่ย
ใจเย็นๆแม่ของลูกอะไรมึงฮะ น้องคนนี้กูรู้สึกว่ากูเจอก่อนนะ หน้ามินิมาร์ทไงแล้วกูเดินเข้าไปจีบเขาด้วย
กูไม่สนกูจองกูขอแค่นี้นะ ใช่เลยแม่ของลูกกูเลย ขนลุก
เหรอ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร เจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด